สนับสนุนรายการโดย กาแฟสวคอฟฟี่พลัส28 หอมกลิ่นโสม กรุ่นกลิ่นกาแฟ กลมกล่อมอร่อยแท้ ต้องกาแฟสว
สวัสดีค่ะ ทักทายคุณผู้ชมยามเช้ากับข่าวมีคมนะคะ พบกันวันอังคารที่ 1 สิงหาคม 2566 ค่ะใหญ่รุ่งราตรีค่ะ
สันติสุขมลงศรีสวัสดีครับ
ตื่นหรือยังคะคุณผู้ชม
ตื่นเธอสหาย
<laughs>
<laughs> ก็เอาความคึกคักมาฝากกันตั้งแต่เช้านะครับในรายการข่าวมีคมเช้านี้
ค่ะ ใช่
แล้วก็นี้นับถอยหลังไปสู่วันที่ 4 สิงหาคมวันนัดประชุมเลือกนายกรัฐมนตรี นี่คือบทวิเคราะห์ของทีมข่าว